สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นดวงชะตากำเนิดของคนราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมกันเลยนะครับ ซึ่ง คลิปนี้จะพูดถึงวาสนากำเนิดของเราในดวงชะตาด้านของการเงินโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นซีรีส์ต่อจากพื้นฐานดวงชะตากำเนิดหลาย EP นะครับ ก็ย้อนกลับไปฟังได้ เข้าไปดู playlist ครับ จะดูง่ายเพราะว่าผมทำเป็น หัวข้อ แล้วก็ทำเป็นแบบกลุ่ม จะได้แบบกดเข้าไปง่ายนะครับ ศึกษาง่าย ค้นหาง่ายเนาะถ้าเผื่อไปดูในหน้าปัจจุบันเนี่ย มันถมลงไปเยอะมากครับ เผลอดูแป๊บๆเนี่ย อีกช่องหนึ่งช่องนี้ยังไม่เท่าไหร่ เพราะว่าผมมาทำทีหลัง1ปี แต่ช่องแรกอ่ะผมทำมาประมาณ4ปีเนี่ยเกือบพันคลิปแล้วครับ เยอะมาก อัพเนี่ยเป็นเกือบพันคลิปแล้วนะ อีกไม่เยอะเลยอีกไม่กี่ร้อยเองนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันเลยว่าจุดกำเนิดของเรานะครับ อยู่ที่ตนุด้านขวามือสุดมังกรเนาะ ก็ขยายมาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเราเนี่ยต้องมาดูที่ตัวเองก่อน ถามว่าทำไมต้องดูตัวเองอีกทำไมต้องอะไรยังไงกับตัวเรา เพราะเนื่องจากตัวเราเป็นจุดเริ่มต้น ความสำคัญของราศีเกิดและลัคนากำเนิด หมายถึงอะไรครับ จุดตั้งต้นของดวงชะตา ดังนั้นเนี่ยต้องเอาตัวเราเป็นหลัก ต้องรู้นิสัยก่อน แล้วเอาไปแมทกับเรื่องราวที่เราอยากรู้ อย่างเช่นการเงิน ก็เอาตัวเราเนี่ยนิสัยยังไง ตัวตนเราเป็นยังไง วาสนาเราเป็นยังไง จะได้แมทกับการเงินได้ถูก เห็นไหมครับ เราต้องเข้าใจตัวตนก่อนเนาะผมจึงต้องอธิบายตัวตนก่อน แล้วก็จะเอามาแมทกับเรื่องของการเงิน ซึ่งเป็นราศีกุมนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตนกันเลยไม่เสียเวลา ราศีมังกรเนี่ย ดูรูปร่างก็แปลกๆ แปลกยังไง ก็ครึ่งบนเป็นสัตว์บก ครึ่งล่างเป็นสัตว์น้ำ ตกลงยังไง คือมันเหมือนไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ใช่ไหมมันเหมือนเป็นสัตว์เทพนิยายอะไรใด ๆ นะครับ คือพูดง่ายว่าเหมือนเป็นแบบพวกแบบปกรณัมต่างๆ ก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องจริงจังกับมันหรอกว่ามันคืออะไร แต่มันมีปริศนาแฝงอยู่นะครับ เอาเป็นว่า มังกรตัวเนี้ยก็คือมังกร คือด้วยการที่แบบถ้าเป็นของคนไทยคืองูใหญ่ คือพญานาค ถ้าเป็นทางของจีนก็หมายถึงมังกรนี่แหละครับ หลงนี่แหละ ภาษาจีนเรียกว่าหลงนะครับ มังกรแปลว่าหลง ไม่แปลว่าหลง อ่านว่าหลงนะครับ หลงแปลว่ามังกร ทีนี้ มังกรเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกเก่ง นะครับก็หมายถึงว่า เป็นคนที่มีความคิด ไกล แล้วก็กว้าง เป็นคนใช้ความคิด เพราะดาวเสาร์มันแปลว่าเครียด ก็เก่งเครียด แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น เพราะเป็นราศีที่อยู่ ต้นธาตุจึงเป็นคนที่มุ่งมั่นไปข้างหน้าดื้อดื้อมากเพราะเป็นราศีธาตุดินด้วยดื้อมากคือคนอื่นดื้อเฉยๆเราดื้อมากแต่ไอ้ดื้อที่สุดคือนี่ แต่ดื้ออันนี้ดื้อเงียบอันนี้คือดื้อแบบตาใสเลยคือแบบ อยู่ไม่นิ่งอ่ะ อันนี้คือ challenge ชอบ ท้าทายชอบคือประเภทที่แบบนอกกรอบอะครับเนี่ย แต่ของเราเนี่ยจะประเภทในกรอบ เพราะดาวเสาร์มันแปลว่าอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์ ไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทาง จะเป็นคนที่แบบว่า คิดและเครียดมาก กับสิ่งที่เป็นดังนั้นมันเหมือนเสมือนอยู่ในกรอบอะครับเหมือนตีกรอบให้ตัวเองเลยคนมังกรเนี่ยเหมือนตีกรอบให้ตัวเองก็คือหมายความว่าแบบทุกอย่างต้องเป๊ะอะเป็นคนที่เป๊ะเยอะ คนราศีดินธาตุดินจะเป็นคนชอบเป๊ะหน่อยราศีกันเงี้ยพิถีพิถันจนแบบ ขนาด perfectionist ไปเลย อันนี้ก็เป๊ะกับกฎกับกรอบกับระเบียบ ไอ้นี่ก็กฎระเบียบเหมือนกันนะครับก็จะเป็นพวกประเภทอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบได้ดี แต่ไม่ชอบนะเพราะมันอึดอัด เป็นคนอึดอัดแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นนิสัยตัวเองที่แบบมันขัดแย้งย้อนแย้งในตัวเหมือนกัน ทีนี้ด้วยตัวเราเนี่ยเป็นราศีธาตุดินต้นธาตุแปลว่าช้า เพราะอะไร ในทางฮินดูยังบอกเลยว่าสนิเทพ สนิเทพคือพระเสาร์พระเสาร์เรียกว่าสนิสนิแปลว่าช้าครับความหมายแปลว่าช้าเลยนะเทพแห่งความช้า ยาวนานนั่นแหละทีนี้ตอนนี้ วันที่9มิถุนายนที่ผ่านมา หยกๆเนี่ยเลย ดาวเสาร์ถอยพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับตอนดาวเสาร์ถอยไปดูใน playlist ดาวเสาร์ถอยเนี่ย ก็ประมาณ4เดือนนับไปก็ประมาณถึงตุลาคมต้นเดือนนะครับทีนี้จะเกิดความล่าช้าวงเล็บยาวนานเข้าไปอีกนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจเพราะมันถอยในราศีตัวเองไม่ได้ถอยข้ามราศีอันนี้ยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งตกใจคือคุณอย่าเป็นประเภทแบบกระต่ายตื่นตูมอะ เรื่องแค่แบบมะพร้าวคือตัวเองนอนหลับอยู่หมายถึงกระต่ายนะตัวเองนอนหลับอยู่มะพร้าวตกตกลงมาจาก ต้นลงพื้นดินแล้วตกใจเพราะตัวเองหลับไง ตกใจนึกว่า โลกจะถล่มก็โวยวายใหญ่เลยครับทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละเพราะว่าไปขยายจากทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับดังนั้น คุณอย่าเป็นคนแบบนั้นเพราะคุณเป็นคนเครียดและตระหนก ง่ายเนาะแต่คุณยังไม่ค่อยเป็นคนขี้ตื่นง่ายนี่ คู่ของคุณยังเป็นคนขี้ตื่น อย่างที่เราไปเมื่อกี้กระต่ายตื่นตูมเนี่ยแหละ เพราะอะไร ราศี กรกฎเนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวใจ เป็นดาวแห่งจิตใจของมนุษย์เรามันเซนซิทีฟง่ายครับมันเคลื่อนไหวอ่อนไหวมันใส่น้ำเลย แต่ตัวเราเนี่ยโอ้โหหนักแน่นเหมือนแผ่นดินเลยครับไม่สะเทือนง่ายๆเนาะแต่ก็มันไม่ใช่ทุกคนไงเพราะดาวจันทร์มันก็กระตุ้นให้จิตใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็เป็นไปตามดวงจันทร์นะครับดังนั้นเนี่ยบางคนจันทร์อยู่ใน ราศีธาตุนี่ตัวเซนซิทีฟดีเลยเนี่ยราศีธาตุน้ำปลายธาตุนี่ ใครมีเกิดต่อให้เกิดมังกรและมีดาวจันทร์อยู่ที่เนี่ยครับก็เซนซิทีฟง่าย ไม่คือเป็นคนแข็งนอกแต่อ่อนใน ประมาณนั้นแหละ เราต้องไปดูดาวด้วยถ้าเป็น อุด กับเป็นเกษตรโอเคหน่อยจะเป็นคนที่มั่นคงในจิตใจ แต่ว่าถ้าเป็นกรกฎจะตื่นง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นพฤษภไม่ตื่นนะครับประมาณนี้ทีนี้ ราศี การเงินเราบ้างเนาะราศีการเงินของเราเนี่ยคือราศีกุมเป็นธาตุลมละไม่เหมือนเราธาตุลมคืออะไรครับแตกกระจาย ปลิวไปทั่วเขาเรียกว่าลมเพลมพัดเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับคือพูดง่ายว่าคนราศีมังกรช้าแล้วก็ยังต้องช้าอีกเรื่องการเงินเพราะอะไร จะบอกให้เกร็ดเคล็ดเลยนะ ราศีธนูมังกรและกุมเป็นราศีที่ช้าครับมีนด้วย เนี่ยสี่ราศีเนี่ยเป็นราศีที่ช้าเพราะอะไรพฤหัส1ปีเสาร์2ปีครึ่ง กุม ปีครึ่งพฤหัส1ปีเห็นหรือยัง แต่อันเนี้ย1เดือน1เดือน1เดือน2วันครึ่ง1เดือน1เดือนเห็นหรือยัง1เดือนเห็นหรือยัง ดังนั้นเนี่ย ด้านเนี่ยเร็วแต่ด้านเนี่ยช้าเห็นหรือยังนี่คือเห็นไหม มีใครบอกไหมแบบนี้ นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นราศีใดๆก็จะเร็วเนี่ยปัญหามันเร็วมากเลย แต่ไอ้การเงินเธอมันช้าจังก็ไม่รู้ อย่างเงี้ยครับแต่วินาศก็ช้านะ ก็โชคดีที่วินาศช้าแต่มันก็พังนานเลยครับคือทุกข์ทุกนานกดดันนะครับแต่ว่ามันก็แบบ แค่ไหนจบช้าหน่อย ทุกอย่างจะยืดยาวไปหมดเนี่ยได้เงินมาก็หมดช้าหมดยากไม่เหมือนคนที่ได้เร็วก็หมดเร็วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าโชคดีไป ทีนี้ พอราศีการเงินเป็นราหูคนทรัพย์หรือเปล่ามาดูกัน คือพูดง่ายนะไอ้ตามดวงชะตาไม่ได้ว่านะครับ ราหูเป็นการเงินแปลว่าโรคเป็นคนที่อยากได้ตังค์ ชอบเงินรักเงินอยากได้เงินอยากรวย เนี่ยเป็นประเภทนี้ ก็ไม่แปลกคนราศีมังกรบางคนเนี่ยมาด้วยทุนเดิมที่ไม่ดีครับ เพราะดาวเสาร์มันอัตคัดบอกเลยนะว่าดาวเสาร์ไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายถึงว่าดาวเสาร์คือเราต้องเข้าใจว่าแปลดาวครับ ดาวเสาร์เป็นดาวที่กลวง ใหญ่แต่ลูกเหมือนลูกโป่งอะครับที่แบบพองเหมือนอึ่งอ่างพองลมอะตัวเล็กๆเองแต่พองออกมาลูกเบ้อเร่อเลย ก็เหมือนลูกโป่งอะครับแปลว่าอะไรใหญ่แต่รูปแต่กลวงในไอ้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ด่านะแต่ว่าอธิบายดาวเสาร์ให้ฟัง มีความถ่วงจำเพาะน้อยมากไปลอยทะเลยังลอยเลยครับ ดาวเสาร์เนี่ยมันเบากว่าก้อนหินอีกก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยหนักมาก ที่อยู่ในมือเราครับแล้วแต่ชนิดเนาะถ้ายิ่งแกรนิตกันยิ่งหนัก แม้กระทั่งลูกหินที่เราแบบลูกปัดหินนะครับ น้ำหนักยังไม่เท่ากันเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นพวกฮิมาไทต์จะหนักพวกแร่หินที่เป็นเหล็กนะครับจะหนักมาก เอาไปถ่วงน้ำยังจมเลยครับแต่ดาวเสาร์กลับลอยครับใหญ่ขนาดนั้นใหญ่กว่าโลกไม่รู้กี่เท่าครับใหญ่อันดับ2ของดาวเคราะห์เนี่ย แต่ว่าลอยน้ำนะครับ เขาเรียกว่ากลวงนั่นนะครับ ดังนั้นเนี่ย คน มังกรเนี่ยจึงต้อง รู้ตัวเองว่าตัวเราเนี่ย อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานมาดี ในเรื่องของฐานะบางคนนะครับบางคนแต่บางคนก็ร่ำรวยมาเลยเพราะเนื่องจากว่าเป็นราศีธาตุดิน มั่นคงครับครอบครัว support มาแต่เกิดก็มีเป็นคนมั่นคงในตัวตนก็มี แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่ามันมี2ประเภทดาวเสาร์แปลว่าอัตคัดเพราะว่าเนื่องจากว่า คือดาวเสาร์นะไม่ใช่หมายถึงตัวคุณดาวเสาร์แปลว่าดาวอัตคัดพอมันอยู่ที่ไหนมันก็สร้างความอัตคัดที่นั่น ดาวเสาร์ของคนทุกคนมีหมดดาวประจำตัวของเราเมื่อเป็นดาวเสาร์จึงหมายถึงว่าไปอยู่ในเรือนไหนเรือนนั้นจะอัตคัดเข้าใจไหมครับ อย่างเช่นถ้าอยู่ในการเงินก็จะอัตคัดเรื่องเงินแต่ ก็สามารถเห็นลู่เห็นทางในการทำมาหากินได้ ก็แปลว่าโอเคอาจจะไม่มีทุนเดิมมาก่อนแต่สุดท้ายก็จะมั่งมีได้ในที่สุดแต่ก็ต้องเก็บให้เป็นอย่างน้อยดาวเสาร์เป็นธาตุดินมันอยู่ในธาตุลมมันก็สยบได้มันก็ยังถามว่าเก็บได้เก็บอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องมีไปดูดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับหมายถึงการบริหารการจัดการการบริหารจัดการถ้าดาวพฤหัสบดีเด่นอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ในราศีธาตุดินอย่างพฤษภอย่างเงี้ยฉลูอย่างเงี้ยคนเกิดปีฉลูทับตัวคนที่เกิดปีมะเสง คนที่เกิดปีมะแม พวกนี้เป็นราศี ธาตุที่มันค่อนข้างหนักแน่นนะครับราศีมีนราศีธนูเงี้ยหากินเก่งเงี้ยครับก็ถือว่ารวยได้พวกเนี้ย นะครับ ทีนี้ดาวราหูมันจะค้นทรัพย์หรือเปล่าเรามาดูกันใครเกิดมา แล้ว ราศีมังกรลัคนามังกรแล้วได้ดาวราหูเป็น กาลกินีอันนี้ค้นทรัพย์ครับ ถ้าตกอุตสาหะก็เหนื่อยยากนะครับ ก็ เป็นราหูคนทรัพย์แต่ว่าใครที่ไม่ได้ราหู ก็แปลว่าไม่ต้องไปบ้าจี้ตามเขาว่าแบบราหูในเรือนการเงินคนทรัพย์ไม่ใช่ ต้องไปดูกาลกินีก่อนในพื้นดวงแต่จะได้จรทุกๆ8ปี8ปีจะมีการโคจรเป็นกาลกินีครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าตัวเราจะถูกคนทรัพย์ในปีนั้นก็แค่นั้นเองครับ8ปีมีครั้งหนึ่งนะโดนคนทรัพย์เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจ ทีนี้ ก็ถือว่าโอเค8ปีก็มีเวลาตั้ง7ปีให้เราเก็บใช่ไหมครับเสียแค่ปีเดียวเอง ก็เหมือนกับความเสื่อมมันมีมาหมดน่ะมันได้มาหมดละมันก็ต้องมีจุดเสื่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นกฎแห่งวัฏจักรอันแท้จริงกฎแห่งสัจธรรม ความเป็นจริงตั้งอยู่ความเป็นนิรันดร์ไม่มีทางจะล้มล้างกฎนี้ได้ดังนั้นเราก็ต้องเป็นไปตามนั้นเนาะก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปยังไงก็ต้องมีกาลกินีแต่โชคดีแล้วแหละที่มันมีแค่ ปีเดียวหรือครั้งเดียวพบเรือนที่เดียวเท่านั้นแต่ตอนจริงมีอุตสาหะด้วยอีกหนึ่งเรือนแต่ว่าก็โอเคก็เหนื่อยยากแต่แก้ไขได้นะอุตสาหะไม่ได้ร้ายมากครับ แค่เหนื่อยแค่ต้องวิ่งเต้น ทีนี้ โอเคยังไม่หมดเวลา ราศีการเงินของเรามันจะมีฤกษ์ผมจะพูดถึงฤกษ์ซึ่งเป็น27นักษัตริย์ฤกษ์มาจากอินเดียนะครับฮินดูไม่ใช่นักษัตริย์ฤกษ์ที่เป็น9ฤกษ์นะเทโทมหันทโนโจโลภูมิปาโลเทสาตีเทวีใดๆนะแต่ว่า เพชฌฆาตราชาสมโนอะไรพวกนี้ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็น27นักษัตริย์ฤกษ์เพราะมีเรื่องราวดาวเกาะ ไม่เคยพูดมาก่อนนะ ดาวเกาะปุ๊บทำตามนั้นเลยไม่ต้องไปดูดาวนะครับ เรามาดู ต้นราศีก่อนใครมีดาวจำไว้มีดาว อยู่ต้นราศีกุมซึ่งจะเป็นรอยต่อของราศีมังกรกับราศีกุมเขาเรียกว่าอกแตก มันเป็นฤกษ์อกแตก ฤกษ์เนี้ยเป็นฤกษ์ที่แบ่งครึ่งระหว่างราศีมังกรและราศีกุมซึ่งมันหมายถึงเทสาตรีฤกษ์นะครับ ก็คือคณิษฐาเทสาตรีเนาะ ก็หมายถึงไปดีต่างถิ่นหมายถึงว่าไปอยู่ต่างถิ่นแล้วจะ make money ได้ดีนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องไปต่างถิ่นก็ได้เหมือนผมเนี่ยก็มีดาวที่เทสาตรีแต่ไม่ใช่ที่นี่นะแต่หมายความว่ามีดาวที่เทสาตรีฤกษ์อื่นนะครับกลายเป็นว่าไม่ใช่ขอโทษราศีอื่น แต่เป็น เทสาตรีเหมือนกันเทสาตรีแปลว่าข้ามถิ่นแปลว่าต่างถิ่น หากินกับต่างถิ่นจะดีจะมั่งคั่งร่ำรวยเร็วนะครับ ถ้ามีดาวเกาะ ก็หมายความว่าอย่างผมทำออนไลน์คือผมอยู่ต่างจังหวัดแต่ลูกค้าของผมเป็นคนกรุงเทพ สัดส่วนใหญ่เยอะๆมากๆ 99% เห็นไหมครับเข้าใจหรือยังเดี๋ยวนี้มันโลกวิวัฒนาการมันดีแล้วมันเป็นเรื่องของออนไลน์ได้เนาะก็ทำต่างถิ่นได้แบบนี้เหมือนกัน ก็จะได้เงินทีนี้กลางราศีเป็นราศีที่ดีที่สุดเขาเรียกว่า เทวีนะครับสัตตพิสัตเทวี ก็คือเรื่องของราหูเลยคือสัตตพิสัตเทวีเนี่ยเป็นฤกษ์ที่หมายถึงบูรณะฤกษ์คือให้ผลที่ดี เยอะ คือพูดง่ายว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของของสวยของงามของแฟชั่นของ เมาเมาของ เทาๆแต่จงจำไว้ว่าอย่าทำให้เลยเทาเป็นดำนะครับเพราะเนื่องจากว่า เทวีโชคเทวีฤกษ์เนี่ยเป็น ข้างในเป็นฤกษ์ที่หมายถึงกฎระเบียบด้วย ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังถ้าคุณทำนอกกฎนะครับคุณจะถูกพิพากษาและจองจำนะครับดังนั้นเนี่ย เขาจะเข้าระบบทันทีดังนั้นเนี่ยต้องระวังดังนั้นเนี่ยทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎคือพูดง่ายว่าของสี เทาๆแต่ถูกกฎหมาย ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ก็ของแบบแฟชั่นหลงไหลข้างใครอย่าทำเลยตามกระแสดีนะครับเทวีฤกษ์ต่อไปถ้ามีดาวนะแต่ต้องไปแปลดาวนะครับจำไว้ เรื่องที่บอกไปนี่คือคร่าวๆ ต้องไปแปลดาวอีกครั้งหนึ่งแต่ผมไม่สามารถบอกได้เพราะเนื่องจากว่า มันมีเวลาจำกัดทีนี้เรื่องสุดท้ายปลายราศีใครที่มีดาวเกาะปลายราศีกุมเนี่ยก็คือจะหลุดไปในราศีมีนด้วย กึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าคือติ่งเดียวอะในราศีมีนนะครับมันคือฤกษ์แตกเหมือนกันเป็นพินทุฤกษ์นะครับคือฤกษ์ไม่ค่อยดี เขาเรียกว่าเป็นเพชฌฆาต นะครับเพชฌฆาตตัวนี้คือ บูรพพัทรบทเพชฌฆาตนะครับก็คือหมายความว่า ระวังไม่ใช่ ให้พิจารณาอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ การตัดสิน การ คือของเขาเรียกอะไร ฆ่าสัตว์นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไก่ เป็ด หมูปลาพวกนี้ครับขายพวกนี้ได้ ขายของแช่แข็งขายของทะเล เนี่ยพวกนี้ก็คือ เพชฌฆาตเพชฌฆาตหมายถึงก็นักฆ่านั่นแหละครับ ต่างๆก็คือของสดของคาวนั่นแหละ ของสัตว์เป็นๆแช่แข็งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ คดีคือการตัดสินนะครับเพชฌฆาตคือการตัดไงตัดสินคดีก็อัยการผู้พิพากษาใดๆแต่จำไว้นะครับไปดูดาว ถ้าดาวพฤหัสบดีก็นั่นแหละ แต่ถ้าเผื่อไม่ใช่ก็ต้องเป็นดาวอย่างอื่นนะครับก็เป็นอาชีพอื่นนะแต่ไม่ได้หมายถึงอาชีพอัยการอย่างเดียวนะหมายถึง ทนายความหรือเป็นลักษณะของการที่แบบ law firm เกี่ยวกับเรื่องของการทำพวกอะไรนะเขาเรียก ธุรการใดๆก็ได้ในสำนักงานนั่นนะครับก็ทำได้หมดเหมือนกันคือขอให้อยู่ในขึ้นอยู่ตำแหน่งเขาเรียกอะไรไม่ใช่ตำแหน่งเขาเรียกอะไรอยู่ในจุดนั้นอะเหมือนกันก็ได้นะครับเพราะมันมีหลายแผนกใช่ไหมครับไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปตัดสินคดีความอย่างเดียวแต่หมายถึงเป็นคนจัดเอกสารดูเรียบเรียงอะไรใดๆได้หมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ เพชฌฆาตยังหมายถึง การประมูลแข่งขันก็ได้ครับ อะไรประมาณนี้ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ เป็นการตัดขาดอะไรก็ได้ครับที่แบบว่าใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ทำได้หมดอาชีพเหล่านั้นเนาะก็ ว่ากันไปสามารถไปติดตามคำพยากรณ์ได้นะครับใน ครั้งหน้านะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ